สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆคน วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2563 หรือวันที่ 1 ธันวาคม 2020 ซึ่งเป็นวันที่ประเทศเยอรมันจะเริ่ม lockdown ต่อไปอีก 1 เดือนนะคะ เดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวไม่พอค่ะ ต้องมาเดือนธันวาคมอีกไป 1 เดือนค่ะ แล้วปีใหม่ค่อยมาดูกันนะคะว่าผลจะเป็นแบบไหน แต่ย่างเข้าเดือนใหม่อีกแล้วนะคะ วรุตาก็ต้องเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวอะไรเหรอ นั่นก็คือการเตรียมอาหารอยู่กับบ้านของเราเองค่ะ มาดูนะคะว่าอาหารของวรุตามีอะไรบ้าง แล้ววางอยู่มุมไหนของบ้านมั่ง โอ้โห เป็นอะไรที่บอกทุกๆคนนะคะว่าอย่าพลาดนะคะ ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจมาดูกันนะคะ เริ่มแรกก็มาดูมุมบนโต๊ะกันก่อนเลยค่ะ แหมบนโต๊ะก็ต้องมีของกินอาหารมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนบนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะบนโต๊ะ นี่ค่ะ น้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นคั้นไว้ให้สามีกิน กลับมาจะได้ดื่มน้ำส้มคั้นแบบสบายใจสบายใจชอชื่นใจชื่นใจกันไปเลยค่ะงานนี้ แถมอันนี้ล่ะคะ วรุตาทำเองค่ะ ไอเส้นหมี่สลัดก็เรียกที่นี่ก็เรียกว่า Nudelsalat นะคะ พร้อมกับไส้กรอกให้แฟนค่ะ มีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มบำรุงค่ะ ผลไม้เหรอคะ พร้อมค่ะ ปอกไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แหมมาวางมุมนี้ มุมนี้ก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ออกก่อนนะคะ แต่มุมนี้อย่าลืมนะคะ เป็นมุมโปรดของวรุตาค่ะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ไม่งามไม่งาม เดี๋ยวส่งภาพออกไปไม่สวย นี่เพื่อนๆ ขนมปังค่ะ ขนมปังแบบนี้มีแต่ก็เรียกว่าโอชวีต เป็นธัญพืชล้วนๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้อีกเหรอคะ โอ้โห เป็นถั่วฮาเซลนัทคั่วค่ะ วรุตาคั่วไว้เอง อันนี้ลูกเกดไว้กินคู่กับโยเกิร์ต อันนี้โอ้ย กระปุกมันปิดไม่ได้กับเพื่อนๆ มันล้นค่ะ มันล้น เดี๋ยวมาดูสิคะว่ามันปิดไม่ได้เพราะอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วคั่วค่ะ เอาไว้กินยามเซ็งค่ะ ยามเซ็ง โอ้โห ที่แกะแล้วก็มี โอ้ยเพื่อนๆ ปิดค่ะ ปิดค่ะ อาย มันล้นค่ะ มันล้น เดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันต่อกันเลยนะคะ แหมเพื่อนๆ บนโต๊ะก็มาแล้ว มาดูใต้โต๊ะกันดีกว่า ใต้โต๊ะนี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ก็ร่วง อาหา อย่าร่วง อย่าร่วงลูก อย่าร่วง อย่าร่วง แอะ ฟักทองเพื่อนๆ นี่ฟักทองก็เรียกว่า พันธุ์ฮอกไกโดค่ะ ไม่รู้มาจากประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าวรุตาไม่แน่ใจ แต่อันนี้ก็เรียกว่าพันธุ์ฮอกไกโดค่ะ อันนี้เหรอคะ ต้นหอมหอมต้นใหญ่ของเมืองนอกเขาค่ะ มีทั้งแตงกวา มีทั้งแครอทแล้วก็มีซูกินี่ มีมะม่วง มีมะโอ้นี่คือมุมข้างโต๊ะนะคะ มุมข้างโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราย้ายไปดูมุมของหน้าต่างนะคะ มีอะไรบ้าง มุมหน้าต่างก็ไม่เว้นนะคะเพื่อนๆ ดูวางกันไประเนระนาดดูกันเอาเองนะคะเพื่อนๆ มะนาว กระเทียม อะโวคาโด ขิง มะเขือเทศ พริกหวาน โอ้โห ไม่รู้จะกินยังไง ใครอยากได้อันไหนก็จัดกันไปเลยนะคะแหมมุมนี้ก็ยังไม่วาย มุมตู้ไมโครเวฟ มีแตงกวาอีก มีขนมปังอีกเพื่อนๆแหมมาดูมุมผลไม้เพื่อนๆ ลูกพลับ แอปเปิ้ล กล้วย กีวี มะม่วง ลูกแพร เพื่อนๆ อยากได้อันไหน เอาไปเลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ก้างตู้เย็นก็ไม่เว้นนะคะ มีสารพัดแบบเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ มุมนี้น้ำชากาแฟค่ะ ตู้เหรอคะ มุมอับๆ ก็ยังมีเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำชากาแฟมีครบค่ะ ไล่กันมาจากในครัวก็มาไล่ในห้องนั่งเล่นกันเลยค่ะ มาดูซิว่าในลิ้นชักมีอะไรบ้าง อย่าเปิดแรงนะคะ เดี๋ยวลิ้นชักหลุดค่ะ เพราะมันเต็มไปด้วยขนมค่ะ ขนมมีตั้งแต่ช็อกโกแลต มีตั้งแต่ชีสมันฝรั่ง มีตั้งแต่ขนมปัง มีอะไร นี่ก็ขนมนะคะ ไอ้นี่ก็ขนมนะคะเพื่อนๆ เตรียม lockdown อีก 1 เดือนค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมค่ะ แหม มามุมนี้ค่ะ เลยขึ้นมาหน่อย โอ้ย ก็มีเต็มค่ะ นี่บนชั้นนี้ลูกอม โอ้ ไม่รู้จะบอกยังไงเพื่อนๆ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ บอกไม่ถูกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ lockdown อีก 30 วัน วรุตาก็ไม่กลัวแล้วล่ะค่ะ ส่วนห้องใต้ดินนะคะ ก็ไม่ว่างเว้นค่ะ ที่จะสต็อกอาหารนะคะ จะมีที่เป็น แก้วที่เป็นอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีพวกที่เป็น เส้นหมี่แห้งๆนะคะก็จะมีเส้นหมี่แห้งๆเก็บสำรองเอาไว้ค่ะเดี๋ยวมาดูมุมนี้ก็จะมีพวก ไข่มีอะไรเก็บเอาไว้นะคะไข่มีนมมีอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนในถุงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันค่ะน้ำมันเอาไว้ทอดไว้ผัดสารพัดแบบเลยล่ะค่ะเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉินค่ะ เหนื่อยใจจัง ข้างล่างเผอิญเป็นห้องใต้ดินแล้วก็จะมีอากาศเย็นเหมือนกับข้างนอกเลยค่ะอุณหภูมิประมาณ 4-5 องศานะคะ วรุตาก็เอาผักมาเก็บไว้ในนี้ละค่ะจะได้ไม่ต้องเปลืองตู้เย็นค่ะ และเพื่อนๆมาดูไอ้นี่ตู้เย็นช่องฟิตของวรุตาค่ะสูงเท่ากับตัววรุตาเลยค่ะสูงเท่ากันเลยค่ะ ในแต่ละชั้นตู้ ก็ เต็มไปด้วยของกินนี่คือตู้ช่องฟีดเลยล่ะค่ะเต็มมันทุกช่องเลยค่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตาลายนะคะโอ้โหนี่ค่ะมันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 กับชั้นเล็กเต็มเลยค่ะ งานนี้ ปิดอีก2 เดือนวารุตาก็ยังอยู่ได้กับเพื่อนๆนี่ช็อกโกแลตของวารุตาค่ะ เอาไว้กินขบเคี้ยวยามเล่นๆค่ะอร่อยอร่อย นี่ล่ะค่ะช็อกโกแลตของวารุตาค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวารุตาจะมีของคาวของหวานให้กินตลอดเลยล่ะค่ะ lockdown ไปอีก1 เดือนก็ยังพออยู่ได้ค่ะเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็ดูแล้วก็อย่าลืมนะคะว่า อาหารการกินเป็นเรื่องจริงที่เราลดละเลิกหรืออะไรไม่ได้ทุกวันเราต้องกินฉะนั้นอาหารการกินของเราจะต้องอุดมสมบูรณ์นะคะ ฉะนั้นใครที่มีที่ดินอย่าลืมนะคะปลูกผักปลูกผลไม้ไว้กินแล้วเราจะมีชีวิตที่เป็นสุขค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้หรือวันหน้าหรือวันไหนๆชีวิตของเราก็แฮปปี้ได้ทุกวันเลยล่ะค่ะวันนี้วรุตาแค่มาบอกว่าการที่เรามีอาหารกินอยู่ที่บ้านเราไม่ต้องออกไปนอกบ้านก็ได้ค่ะเราก็มีกินมีอยู่ท้องเราก็ไม่ร้องแล้วล่ะค่ะร้องเมื่อไหร่เราก็มีกินค่ะสบายสบายร้องเพลงพี่เบิร์ดกันไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใครจะเป็นยังไงใครจะทำอะไรวรุตาก็นั่งกินอยู่ที่บ้านสบายสบาย งานไม่มีทำก็ยังสบาย โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าทุกท่านกันด้วยเทอญเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ bye bye ด้วยช็อกโกแลตเย้